สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่สร้อยโกเมนจันทบุรีนะครับโรงงานผลิตจิวเวลรี่ครบวงจรครับคลิปนี้เราจะมารีวิวเป็นแหวนนพเก้านะครับแหวนนพเก้าพี่รอดนะครับวงนี้ไซส์แหวนอยู่ที่64นะครับน้ำหนักทอง3สลึงครับสังเกตดูนะครับพลอยรอบวงจะวิ่งเสมอกันนะครับจะไม่กระโดดกระโดดนะครับอันนี้คือต้องทำแบบนี้ทุกวงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวใส่ถึงเวลาปั๊บมันจะกระดกกระดกมันจะติดข้างนิ้วครับเวลาใส่ไปมันจะติดอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเดินเป็นลายดอกนะครับแล้วเติมไข่ปลานะครับรอบเลย ส่วนเพชรนะครับเป็นเพชรไซส์อยู่ที่5ตังนะครับข้างๆวิ่งรอบเลย8เม็ดนะครับพลอยเป็นพลอยนพเก้าตามตำรานะครับพลอยแท้นะครับทุกเม็ดเลย แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองนะครับ 90% นี่ นะครับ ด้านในก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ นี่ ไซส์64นะครับวงนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจงานสไตล์แบบนี้นะครับเป็นแหวนนพเก้าตามตำราพลอยไม่กระโดดนะครับเพราะปกติพลอยนะครับเวลาพลอยซื้อมาเขาซื้อมาเป็นกล่องใช่ไหมครับพลอยจะมีอยู่8เม็ดและ8เม็ดนะครับแต่ละเม็ดจะไม่เท่ากันจะความสูงต่ำจะไม่เท่ากันต้องเจียออกนะครับเจียออกให้ความสูงมันไล่เลี่ยกันนี่นะครับทุกวงนะครับที่ร้านจะเจียให้หมดเลย ไม่งั้นมันไม่สวยครับมันกระโดด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดอยากได้ก็สามารถแอดไลน์ติดต่อทางช่องทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนี่ดูใกล้ๆนี่ อันนี้เป็นงานมือนะครับ งานมือทั้งวงเลย พลอยแท้ทุกเม็ด อันนี้ลูกค้าติดตามมาจากช่องทาง YouTube เนี่ยแหละครับแล้วก็แอดไลน์มา วันนี้ก็สวัสดีครับ